การตั้งค่าของรุ่นใหม่ล่าสุด ECAM 220.22GB นะครับ เข้าฟังก์ชันการตั้งค่าโดยการกดรูปฟันเฟืองค้างไว้ 5 วินาที เซตอุณหภูมิความร้อนให้กดที่ steam เลือกอุณหภูมิความร้อน กด touch ที่รูปเมล็ดกาแฟเลเวล1 2 และก็ 3 ยืนยันคำสั่งปุ่มเดิม ปุ่มที่ steam ปุ่มประหยัดพลังงานหรือ Energy Saving กด Espresso ต้องการประหยัดพลังงาน ให้กด ให้สถานะดวงไฟ 3 ดวงโชว์ขึ้น ถ้าไม่เอาก็ให้มาที่ตรงนี้ แล้วก็กด Espresso ยืนยัน ส่วนตัวนี้เป็นการตั้งค่าความกระด้างของน้ำ ให้ touch ตรงนี้มีทั้งหมด 4 เลเวล มาจากค่าโรงงานเลเวล 4 ควรตั้งอยู่ที่เลเวล 1 จากนั้นยืนยันคำสั่งกดปุ่ม Coffee เวลาปิดเครื่องอัตโนมัติ กดที่อเมริกาโน่ มีทั้งหมด 4 เวลา 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ต้องการยืนยันคำสั่งให้กดที่อเมริกาโน่ ส่วนปุ่มนี้ติดตั้งฟิลเตอร์ไม่ต้องกดก็ได้ หรือจะถ้าติดตั้งฟิลเตอร์ต้องเข้าขั้นตอนนี้ก่อน ส่วนตัวนี้เสียงปี๊บนะครับ ถ้าไม่เอาปี๊บ ให้โชว์ตรงนี้ แต่ถ้าเอาปี๊บให้โชว์สถานะ 3 ขีด จากนั้นยืนยันคำสั่งด้วยการกดคูณ 2 เพื่อยืนยัน ครับประมาณนี้ ง่ายๆ ไม่หนีกันมาก